สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาลอง test นะครับ เจ้า RODE ไมโครโฟนนะครับ เอ็น ที ยู เอส บี Mini Microphone นะครับ ซึ่งเป็นไมโครโฟนนะครับแบบตั้งโต๊ะนะครับ อ่าเป็นการใช้แบบ ยู เอส บี นะครับ เสียบกับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เลย ซึ่งตอนนี้ผมอัดผ่านตัวคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ อ่าซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ไมโครโฟนตัวนี้อยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าประสิทธิภาพตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็อยากจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เป็น ไมโครโฟนในลักษณะว่า plug and play นะครับ อ่าในตัวนี้ก็จะมี ช่องเสียบนะครับ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็หูฟังภายในตัวเลย ซึ่งเราสามารถปรับเสียงนะครับของหูฟังได้ตรงนี้ อ่า แล้วก็สามารถตั้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็พูดคุยได้ตลอดเวลานะครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับ ก็จะอย่างที่บอกไปครับ จะเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ด้านหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ อ่า แล้วก็จะรับเสียงนะครับ แค่รอบๆเท่านั้นเองทำให้ถ้าเราเดินออกไปไกลนะครับ ก็ ทางไมโครโฟนก็จะไม่ได้เก็บเสียงนั้นครับ โดยตัวนี้นะครับผมได้มาจากทางเทพแกดเจิตนะครับ โดยราคาปกตินะครับ อยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทครับ ซึ่งราคาถือว่าพอจับต้องได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ไมโครโฟนแบบตั้งโต๊ะนะครับ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ใช้ Video Conference นะครับ แล้วต้องการเสียงที่คุณภาพค่อนข้างจะดีครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดสลับนะครับ เป็นใช้ไมค์บนกล้อง iPhone นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยที่อัดอยู่นะครับ เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดกันครับ ปึ๊บอันนี้นะครับก็คือเสียงของเจ้าเสียงของไมโครโฟนของ iPhone นะครับ ซึ่งจะพบว่ามีความแตกต่างอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ลองเทียบกันนะครับว่า สิ่งที่มันต่างกันนะครับ คุ้มค่าไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดสลับมาเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ RODE เอ็น ที Mic ยู เอส บี นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเราอะครับได้ใช้ประสิทธิภาพของมันตัวนี้ไหม ถ้าเป็นคนที่ใช้งาน Video Conference บ่อยๆนะครับ หรือ Live นะครับ ผ่านเจ้าตัวคอมพิวเตอร์บ่อยๆ ผมว่าก็น่าสนใจที่จะซื้อมาลองใช้กันนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปของผมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็ไปติดต่อได้ที่เทพแกดเจิตนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ